สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีพฤษภ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ และตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไว้ครบแล้วนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเริ่มมาดูกันเลยนะครับ หน้าไพ่ชาวพฤษภในเดือนนี้ตัวคุณอ่ะจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นมอบโอกาสบางอย่างเข้ามาสู่ตัวคุณอยู่นะ แต่ว่าคุณอ่ะก็มีเป้าหมายที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจในเส้นทางชีวิตของตัวเองอยู่แล้วนะครับ คุณก็เลยไม่รีบร้อนที่จะตอบรับหรือว่าทำอะไรกับมันมากเกินไปอ่ะ และก็มีความระมัดระวังตัวในการรักษาผลประโยชน์สิ่งดีๆของตัวเองที่มีอยู่เอาไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้คุณจะไม่ตอบรับทำอะไรที่มันมั่วซั่วเพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เข้าสู่ชีวิตของคุณนะซึ่งคุณก็รู้สึกว่าใครบางคนที่เข้ามาตรงนี้เขาจะไม่ค่อยมีการเปิดเผยหรือว่าทำอะไรที่มันมีความชัดเจนกับคุณมากเพียงพอนักนะ คุณก็เลยพยายามกันตัวเองออกมาจากเขาเหล่านั้นอยู่นะครับ แล้วไพ่เดวิลบอกว่าคุณน่ะ ก็มีความเคลือบแคลงระแวงสงสัยไม่ไว้วางใจกับใครที่เข้ามาในตอนนี้สักเท่าไหร่นะ เพราะคุณก็คงไม่อยากให้ใครมาเอาเปรียบหรือตักตวงผลประโยชน์บางอย่างจากคุณไปนะครับ ก็เลยมาใช้ชีวิตแบบระวังเนื้อระวังตัว และก็เลือกเส้นทางที่คุณสามารถควบคุมจัดการให้มันมีความเรียบร้อยไปตามที่คุณคิดและก็คาดหมายกับมันได้อะ หรือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นการที่คุณน่ะได้รับโอกาสบางอย่างที่มันจะสามารถสร้างผลประโยชน์และผลตอบแทนที่ดีให้กับคุณได้นะ แต่ก็ต้องทำกับมันแบบปิดซ่อนปิดบังเอาไว้อะไม่สามารถเปิดเผยให้ใครได้รับรู้กันแบบเป็นวงกว้างได้อะเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียผลร้ายกับสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่แล้วก็ได้นะครับ อืมนี่ก็คือแนวภาพรวมนะ ทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่การงานเนี่ยในเดือนนี้คุณจะให้ความสำคัญกับเรื่องการระวังเนื้อระวังตัว แล้วก็พยายามทำสิ่งต่างๆที่มันจะเก็บรักษาสิ่งดีๆและความมั่นคงในสถานะการงานของคุณเอาไว้นะ เพราะเป็นไปได้ว่าคุณอ่ะอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ต้องปิดบังเป็นความลับ หรือทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงในเรื่องการงานอ่ะ แล้วมันก็อาจจะเกิดการเปิดเผย เป็นการป่าวประกาศให้คนอื่นได้รับรู้กัน แล้วมันก็อาจจะส่งผลไม่ดีกับคุณสักเท่าไหร่นะครับ เนี่ยคุณก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษในช่วงนี้นะ หรืออีกแง่หนึ่งถ้าหากว่าคุณเคยไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ดีทางการงาน ที่คุณก็ไม่ค่อยชอบใจกับมันนะก็เป็นไปได้ว่าคุณเนี่ย จะได้ปลดปล่อยตัวเองออกจากปัญหาต่างๆที่เคยมีแล้วก็มีความมั่นคงในสถานะการงานของคุณได้นะครับ อืมทีนี้ดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าถ้าหากว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณต้องอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีเป็นความอึดอัดใจหรือว่าอยู่กับเรื่องการงานที่มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะที่คุณไม่ชอบใจเนี่ย ไพ่เขาบอกว่าคุณไม่ควรจะอดทนอยู่กับมันต่อไปนะครับ คุณควรจะปล่อยให้ตัวเองเนี่ยได้รับสิ่งดีๆตามความต้องการของคุณที่แท้จริงเอาไว้บ้างนะ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกมาจากเรื่องราวแย่ๆต่างๆที่เคยเกิดขึ้นนะครับเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วก็ทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองเอาไว้บ้างนะ อืมทีนี้รู้สถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยมันก็ดูดีมากเลยนะที่คุณจะได้ไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆที่มันส่งผลดีกับเรื่องการเงินของคุณในช่วงนี้อ่ะ ไพ่เด็กเหรียญบอกว่าคุณจะมีเป้าหมายมีการคิดริเริ่มในสิ่งใหม่ๆที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณขึ้นมาในช่วงนี้นะครับแล้วก็ปลดปล่อยตัวเองออกจากสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีอ่ะแล้วก็ได้ไปเริ่มต้นพูดคุยเจรจาในเรื่องหนทางการเงินที่ดีของคุณนะซึ่งก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือให้การส่งเสริม support กับคุณอย่างดีด้วยนะครับเนี่ย แล้วบางท่านนะอาจจะได้รับโอกาสทางการเงินที่ดีจากคู่ของตัวเองกันด้วยนะครับ อืมทีนี้มาดู oracle กันว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่เป็นเนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะควรจะมีความมั่นใจในแนวคิดจุดยืนของตัวเองเอาไว้นะแล้วก็เลือกทำสิ่งที่คุณคิดไปได้เลยอ่ะ หากว่าสิ่งเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยอยู่เนี่ยมันไม่ได้มอบผลดีหรือตอบสนองกับความต้องการของคุณได้สักเท่าไหร่ในเรื่องการเงินน่ะแต่คุณไม่กล้าออกจากมันมาเนี่ยเพราะว่าอาจจะเพราะความกลัวมีความกังวลในอะไรมากเกินไปอ่ะไพ่เขาบอกว่าคุณควรจะมั่นใจในความคิดของคุณมากขึ้นนะอย่าให้ความหวั่นไหวเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นตัวปิดกั้นไม่ให้คุณทำในสิ่งที่ดีกับคุณจริงๆอ่ะ เลือกทำสิ่งที่คุณมีความเชื่อแล้วก็มีความต้องการจริงๆในเรื่องการเงินเอาไว้นะครับ อืมทีนี้มาดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือว่าคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ ความรักชาวพฤษภที่มีคนรักคู่ครองหรือว่ามีคนคบหาดูใจกันแล้วเนี่ย ในช่วงนี้คุณจะต้องทำอะไรแบบปิดบังซ่อนเร้นไม่สามารถเปิดเผยสิ่งต่างๆให้คู่ของคุณได้รู้นะว่าคุณได้ทำอะไรลงไปอ่ะ และที่คุณทำลงไปเนี่ยก็เป็นไปเพื่อการรักษาความรักความมั่นคงที่ดีที่มีต่อกันเอาไว้อยู่นะครับเหมือนคุณรู้ดีว่าคู่ของคุณอ่ะเขาไม่สามารถยอมรับกับคุณได้นะในสิ่งที่คุณทำลงไปตรงจุดนั้นน่ะเพราะมันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามมีตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตกันน่ะ หรือกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้อ่ะที่กำลังระแวงสงสัยคู่ของคุณอยู่นะซึ่งก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์ที่รุนแรงแล้วก็ความอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากเกินไปอ่ะจนทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการพูดคุยเจรจาระหว่างพวกคุณกันด้วยนะครับ อืมทีนี้มาดู oracle กันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง อืมหน้าไพ่ใบนี้เขาบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณปิดเป็นความลับกันอยู่ตรงนี้ มันก็อาจจะเกิดจากความรักใหม่ๆที่เริ่มต้นขึ้นมาและเข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกของพวกคุณนะเป็นมือที่สามเข้ามาสู่ชีวิตของพวกคุณนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องราวของเด็กๆมีการตั้งท้องตั้งครรภ์ที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณในช่วงนี้กันก็ได้นะครับ อืมทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็ไม่ค่อยมีแนวโน้มที่ดีสักเท่าไหร่นะซึ่งถ้าหากว่าชีวิตจริงอ่ะคุณพบเจอความรักที่ดีอยู่เนี่ยคุณก็สามารถลุยเดินหน้ากับมันไปได้เลยนะครับแต่ไพ่บอกว่าคุณอ่ะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะทั้งแบบที่ตั้งใจหรือก็ไม่ตั้งใจเลยอ่ะ แต่ทีเนี้ยความลับต่างๆที่เคยปกปิดกันมามันจะมีการเปิดเผยแล้วก็ส่งผลให้ไม่สามารถเดินหน้าความรักกันได้ต่อไปอ่ะคุณก็เลยต้องยอมจำใจเดินจากออกจากความรักตรงนี้มานะครับ อืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้ดูเหมือนเขาน่าจะพูดถึงคนที่ไปยุ่งเกี่ยวกับความรักผิดๆโดยที่คุณก็รู้แล้วก็ตั้งใจกับมันจริงๆนะครับเพราะบางทีอ่ะคุณอาจจะรู้สึกหวั่นไหวแล้วก็รู้สึกอ่อนแอในจิตใจอ่ะต้องการให้ใครสักคนมารักคุณหรือไม่ก็เป็นเรื่องของความสงสารอะไรก็แล้วแต่จนทำให้คุณต้องมาอยู่ในวังวนของความรักผิดๆตรงนี้นะครับซึ่งไพ่ก็บอกนะครับว่ามาถึงเวลาแล้วอ่ะที่คุณจะต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็ลุกมาต่อสู้กับความคิดที่ไม่ดีตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกปลดปล่อยตัวเองออกมาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะ อืมทีนี้ดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะครับ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยภาพรวมก็ถือว่าคุณก็แข็งแรงดีไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่มันรุนแรงมากหรอกนะแต่ที่ต้องระวังเนี่ยก็คือเรื่องการที่คุณอ่ะอาจจะทำอะไรที่มันรวดเร็วหรือว่ามีความหุนหันพลันแล่นมากเกินไปอ่ะคุณมองสิ่งต่างๆเนี่ยมันชักช้าไม่ได้ดั่งใจอย่างที่คุณต้องการเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือการเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากการที่คุณมีความประมาทในการใช้ชีวิตเอาไว้ด้วยนะอืมก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพฤษภนะครับ พบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ